ตากใบตองก่อนนะคะสัก2 ชั่วโมง ตรงนี้ส่วนประกอบหลักๆเรานะคะ จะมีอยู่แค่4อย่างนะคะ ก็จะมีกล้วย มีข้าวเหนียวที่เราแช่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีถั่วเหลืองที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีใบตองนะคะ ค่ะ และเพื่อนๆอย่าลืมเช็ดทำความสะอาดใบตองของเรานะคะ ค่ะ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ช่อง Sasi Channel เป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่นำกล้วยน้ำว้าแท้ๆหวานๆจากไทยนะคะ มาให้เราได้ทำกันวันนี้ค่ะ
เอาข้าวใส่ก่อนนะคะ อันนี้คือข้าวที่เราแช่ไว้แล้ว แล้วก็ใส่ข้าวลง ใส่กล้วยลงไป นี่เรามีถั่วเหลือง อันนี้เรานึ่งแล้วนะคะ
ประกบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็โปะข้าวลงไปอีกชั้นหนึ่ง
นี่
โอเค เริ่มเป็นละ
ค่ะเอ้ยเด็กการเด็กการ
มันใหญ่ มันใหญ่ย้อนกล้วยนี่แหละ
นั่นแหละ
เอ้ย
เอ้ย สามลงสามเหลี่ยมกับมาจ้า
สวยไหมคะสวยไหม
สวยมาก ได้การได้การ
คนหอกันลุ่น
มีแตกบ้างอะไรบ้างแต่ก็ได้อยู่
แตกคือประสบการณ์
อุ้ยสวย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อถ่ายรูปก่อน โอเค
ได้ยังเสร็จได้ยัง
ฉบับมินิ
ห่อสุก
โอ้ห่อยากอยู่เด้อ หลังจากนี้แล้วเราก็ เข้าสู่การนึ่งเลย
ห่อไปจะหนึ่งพร้อมกัน บ่าย4 โมงแลงสิแล้วบ่ สวยค่ะสวยสวยมากอันไหนอันนึงอันนี้ใช่ไหม นี่อันนี้ก็สวย
สวย สวยทุกอัน
นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะไซส์มินิมินิค่ะมินิมาก
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มเลยนะคะ
อ c เซสซอรี่เยอะมาก นี่พิเศษใช่ไหมเนี่ย
พิเศษมันแตก อุ้ยยำหอมมันตึงแบบก็คือ
ตึงเออตึง
ไฮโซแถวะ
นะ
อุ้ยดูด
ร้อนร้อนร้อนดูของนี้สวยมากเลยนี่
ี ว้า
ตึงเปรี้ยดูแสดงว่าข้าวสุกแล้ว
ว อืม
เยี่ยม
เสร็จแล้วค่ะ
อืม อืม ได้ยัง
ค่ะข้าวต้มมัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมน่าทานมากนะคะ ตรงนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามช่อง Pissini Channel มาจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ